สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เราลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ก็แน่นอนว่าถ้าเห็นคลิปนี้หลังจากนี้ไปประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ สินค้าอาจจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเป็นไกด์ไลน์ค่ะ จะบอกแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เผื่อบางคนเนี่ยไม่ได้สังเกตเห็นวันที่ลงข้างล่างนะคะ แล้วก็โทรมาสั่งนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องแบบว่าบางทีลงไว้หลายเดือนแล้วนะคะ อาจจะเสียเวลานะ บอกว่าสินค้ามันหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ เอ่อสินค้ามีมาจำนวนจำกัดนะคะ ไม่ได้ตุนสินค้าเยอะมากนะคะ ก็คือแบบว่ามีมาพอแบบว่าเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆ ไม่ให้ซ้ำซากจำเจนะคะ แล้วก็แบบนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลย คือทรงก็จะเป็นทรงใหม่ด้วยนะ ก็คือแบบอาจจะไม่ได้ซ้ำกับว่าทรงเดิมๆนะคะ ก็จะทีเดียวแล้วก็ลายปักอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปให้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ซึ่งบอกว่าตัวนี้สวยนะ แล้วก็วันนี้สีในคลิปอาจจะดูแบบมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าไฟเราไม่ได้เปิดไฟส้มนะคะ อันนี้จะเป็นแสงแบบแสงขาวธรรมชาติเลย คือสีที่เห็นยังไงก็คือสีนั้นเลยนะคะ ก็คือสีจะไม่เพี้ยนเนาะวันนี้ก็ คอนะคะ ในส่วนของตรงคอตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะ แล้วก็มีงานมีกระดุมตัวนี้เป็นงานผ่าหน้านะคะ ผ่าหน้าหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระดุมเปิดได้นะคะ ตัวนี้เป็นคอกลมค่ะ ตัวนี้เป็นคอกลม แล้วก็ในส่วนของตรงรอบคอนะคะ จะมีการปักนะคะ ปักลายซึ่งน่าน่ารักมากนะคะให้อยากให้เห็นตัวสีแรก สีแรกเนี่ยจะบอกว่าเป็นสีแดงที่แบบสวยชอบ สีนี้ชอบมากนะคะ แบบว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแดงเลือดหมูนะคะ ของจริงมันจะเป็นแบบว่าแดงที่ตุ่นๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่แดงแบบสดอะไรประมาณนั้นนะคะ สวยนะคะ ก็อยากให้เห็นตัวนี้สีนี้สีแรก ในส่วนของตรงคอค่ะ กระดุมนี้คือแนะนำให้ติดถึงเม็ดบนเลยนะคะ เพราะว่าลายลายปักมันจะได้ต่อกันและสวยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็แบบว่าสามารถถอดได้ถ้าเกิดรำคาญนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบติดคอจนเกินไปนะ สามารถใส่ใส่ได้นะคะ เพื่อให้ลายปักเนี่ยมันต่อกันพอดีนะคะ โอเค <laughs> มันแน่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันของใหม่เนาะ มันก็จะแบบแน่นๆนิดนึง โอเค ติดได้แล้ว นี่ค่ะ พอพอติดยันเม็ดบนเนี่ย มันก็จะลายปักมันก็จะต่อกันสวยอย่างนี้ สวยพอดีแบบนี้นะคะ คอกลมสวยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลายปักค่ะ ปักมาให้แบบว่าตรงในช่วงในส่วนของตรงช่วงหน้าอกนะคะ ก็จะคือเป็นเถาดอกไม้นะคะ เลื้อยลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเดิน อันนี้ก็คือเป็นงานปักเหมือนกันนะคะ ปักเดินเส้นนะคะ เหมือนเหมือนแบบเป็นรอบเถาดอกไม้นะคะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ที่เป็นในส่วนของสาบกระดุมนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเออปัก ทั้งทั้งทั้งแถบเลยนะคะ และด้านข้างค่ะ ด้านข้างในส่วนของตรงแขนนะคะ แขนตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าเนื้อผ้าอีกชนิดหนึ่ง ในส่วนของตรงเสื้อค่ะ จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้าย แล้วก็ในส่วนของตรงแขนตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าเหมือนกับเนื้อผ้าเนื้อคอตตอน ลูกไม้คอตตอนฉลุประมาณนั้นนะคะ เป็นงานแบบคอตตอนฉลุประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นเป็นแบบเป็นรูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีงานปักเข้าไปเพิ่มให้ที่ตรงแขนลายแบบนี้ด้วย ก็คือลายเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นเถาดอกไม้เลื้อยลงมานะคะ แต่ว่าตรงแขนเนี่ยจะแบบปักรอบเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะคะ สวยมาก คืองานปักตัวนี้ให้มาเยอะมาก คือแบบเออแม่สวยจริงนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้คือปักทับไปบนเนื้อลูกไม้ฉลุคอตตอนอีกทีนึง ตรงกลางเป็นเนื้อผ้าฝ้ายเนาะ แล้วก็คือดีไซน์ตรงนี้ที่น้ำส้มบอกว่าใส่แล้วน่าจะสวยเก๋ เพราะว่ามันจะเป็นทรง A ออกแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น free size นะคะ ฟังย้ำย้ำไซส์กันดีๆนะคะ ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ ก็คืออกเสื้อได้ สี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้สะโพกนะคะ สะโพกจะใหญ่มาก คือจะฟรีเลย เพราะว่ามันจะบานออกประมาณนี้ มันจะมีการจับจีบรูดนะคะ บริเวณเหนือใต้หน้าอกลงมาสักนิดนึงนะคะ ประมาณแบบเหมือนแบบประมาณช่วงท้องอะประมาณนั้นนะคะ คือจับจีบประมาณจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็คือมันก็เลยจะบานออก ทรงมันก็เลยจะสวย น้ำส้มก็เลยบอกแล้วว่าทรงเนี้ยเป็นทรงใหม่นะคะ เคยทำแบบนี้มาแล้วกับผ้าลินินนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเอาผ้าฝ้ายงานปักมาแล้วก็ทำทรงนี้นะคะ ซึ่งทรงเนี้ยใครใส่ก็รอด ใครใส่ก็สวยค่ะ ใส่แล้วมันดูน่ารักเป็นเจ้าหญิงฟุ้งฟิ้งมากแบบนี้ค่ะแม่ คือจริงๆแบบว่าไม่ได้เกี่ยงเลยว่าแบบอายุเยอะอายุน้อยใส่ได้หมดเลยนะคะ ทรงน่ารักมากเนี่ยค่ะ ทรงน่ารักนะคะ เพราะว่ามีการจับรูดจับจีบตรงนี้นะคะ มันก็เลยจะบานออกแบบนี้นะคะ โอเคแบบ พูดเยอะไปแล้วนะคะ เรามาดูสีกันเลยนะคะ เริ่มสีเลย สีแรกอย่างที่บอกค่ะ สีเปิดคลิปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ สีแดงตุ่นๆแดงสวยค่ะ แดงแบบว่าแดงกำลังแบบดูดีแบบมันไม่ มัน มัน มันจะไม่ได้แป๊ดเกินอะไรแบบนั้นเนาะค่ะ แล้วก็สีที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะ น่ารัก มันจะ มันจะแบบว่าคืองานปักสีมันจะเป็นสีเดียวกัน ก็คือจะเป็นดอกไม้สีชมพูขาวนะคะ พอมาตัดกับสีฟ้าเนี่ย มันเลยให้อารมณ์แบบว่าหวานมาก อ่ะแม่ดูลายปักใกล้ๆนะคะ ดูงานปักใกล้ๆนะ แล้วก็ดูตรงแขนค่ะสีฟ้าก็คือจะออกแนวหวานที่สุดในบรรดาทุกสีสีที่มีวันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูสีต่อไป สีต่อไปเป็นสีเขียวค่ะ ของจริงจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ว่าคือความเข้มของสีคือสีเข้ม แต่มันไม่ใช่แบบเขียวเข้มนึกออกปะคะ ไม่ใช่เขียวเข้มแบบเขียวเข้มใบไม้เข้มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเขียวอ่อน แต่เม็ดสีคือเข้มนะคะ แล้วก็ตัดกับลายปักสีชมพูนะคะ ซึ่ง ซึ่งจะบอกว่าแบบรุ่นเนี้ยหวานทุกแบบมันให้อารมณ์หวานๆอ่ะ เพราะว่าด้วยลายปักด้วยนะคะ ด้วยดีไซน์แบบด้วยนะคะ แล้วก็สีอันนี้คือสีเท่มาก อันนี้เป็นสีแบบที่ทุกคนน่าจะแบบว่า ยังไม่ค่อยมีแน่นอนนะคะ สีนี้จะเป็นสีเปลือกไม้ค่ะ สีน้ำตาลเปลือกไม้เป็นสีน้ำตาลเข้ม คือแล้วพอเขาเป็นสีเข้มตัดกับลายปักที่เป็นสีอ่อนอ่ะ มันจะทำให้ลายปักคือดูเด่นดูขึ้นมาก แล้วคือหนูบอกเลยว่าแบบสีนี้หนูว่าเท่สุด สีที่สองนะคะ ต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีที่น้องส้มคิดว่าหวานที่สุดในบรรดาสีสีนี้นะคะ สีแดงกับสีน้ำตาลก็จะแบบออกแนวคลาสสิกสุขุมนุ่มลึกนะ สีเขียวก็จะแบบว่าออกแนวแบบว่าแบบว่าเย็นเย็นตาสบายตานะ รวมทั้งสีนี้ด้วยนะคะ ก็คือดูเย็นตาสบายตาและดูหวานนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีชมพูจ๋าอะไรเงี้ยถึงจะดูหวานได้นะคะ สีฟ้าก็ดูหวานได้ เนี่ยค่ะ ดูแบบหวานหวานมากเลยนะคะ ขับกับอะไรนะ งานปักสีชมพูขาวนะคะ สีฟ้าค่ะ แล้วก็ลืมบอกไปเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของงานแขนนะคะ จะเป็นเหมือนลักษณะการจ้ำปลายแขนนะคะ ซึ่งมีกระดุมแขนมาให้หนึ่งเม็ดนะคะ ถ้าใครใส่แล้วคับก็สามารถปลดกระดุมแขนได้ อย่างตัวสีแดงเมื่อกี้นะคะ ที่ใส่แล้วถ่ายไปแล้วก็คือเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ติดกระดุมแขนนะคะ ก็คือมันก็ยังคงเป็นทรงสวยอะถ้าพอติดกระดุมแขนน้องก็จะแบบก็ก็จะก็ยังเป็นทรงแบบเป็นทรงจ้ำปลายแขนที่สวยนะคะ ในส่วนของตรงช่วงตัวรับรองว่าได้ไปแล้วคือชอบค่ะ ใครที่แบบว่ามีแบบมีหน้าท้องสักนิดนึงนะคะ รุ่นนี้รับรองว่า ถูกใจนะคะ เพราะว่าไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ มันมีความบานแบบเยอะอยู่นะคะ แบบตัวเนี้ยบานเยอะ หน้าอกอ่ะก็คือ สี่สิบสี่ แล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะแบบน่าจะ สี่สิบแปด เลยอันเนี้ยเพราะบานได้เยอะมากนะคะ แล้วก็คือไม่ไม่ตึงหน้าท้องแน่นอน แล้วก็ส่วนการจีบตรงเนี้ยช่วยให้แบบว่าใส่เสื้อตัวเนี้ยทรงสวยยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ มันจะหวานยิ่งขึ้นนะคะ สีฟ้าค่ะอาใส่มาให้ดูแล้วนะคะ ของจริงก็คือจะเป็นฟ้าอ่อนฟ้าประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะเข้มกว่าในนี้นิดนึงนะ ก็คือแบบเนี่ยค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นจะเป็นงานผ้าแบบเหมือนงานเป็นเนื้อคอตตอนนะคะ คอตตอนฉลุนะคะ แล้วก็ปักลายค่ะ หวานมากรุ่นนี้คือแบบ สวยหวานมาก จริงๆนะคะ ใครชอบความหวานแนะนำรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นต่อไปที่จะลงวันนี้จะเป็นลินินทรงเท่ๆค่ะ สีที่สามแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ว่าเป็นเฉดเขียวอ่อนที่สีเนี่ยจะมีความแบบเม็ดสีคือเข้มนะคะ มันจะแบบไม่ใช่แบบเขียวฟุ้งๆ เขียวพาสเทลนะคะ ตัวนี้คือเป็นเขียวเข้มเออเขียวอ่อน เฉดเขียวอ่อนที่สีเข้มนะคะ เม็ดสีคือเข้มนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่อาจจะขอเตือนนะคะนิดนึงนะคะว่าเสื้อรุ่นนี้อาจจะสีตกนะคะ ต้องอาจจะต้องรบกวนซักแยกจากเสื้อตัวอื่นในน้ำแรกนะคะ แค่หนึ่งน้ำแรกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคิดเอานะคะว่าสีน่าจะตกนะคะนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เตือนไว้นะคะ ก็มาดูสีค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ แบบว่าถ้าใครยังถ้าใครเป็นคนชอบเขียวเนาะแล้วก็แบบ จริงๆมันแบบมันก็สวยทุกทุกทุกรุ่นที่หนูเอามา เพราะว่าหนู <laughs> ถ้ามันไม่สวยก็ไม่เอามาแม่พูดจริงๆนะ เพราะว่าเนี่ยน้ำส้มก็เป็นคนเลือกเองแล้วน้ำส้มก็คิดว่าสีเขียวเนี้ยแบบว่าใส่แล้วมันก็ขับผิวอะโอเคอยู่นะคะ จริงๆ มาถึงสีสุดท้ายนะคะของรุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลเปลือกไม้เข้มนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เอาสีนี้มาขายนะคะ คือปกติจะมีน้ำตาลจริงจะอาจจะเป็นน้ำตาลนูดน้ำตาลทองน้ำตาลอ่อนอะไรประมาณนั้น แต่ตัวเนี้ยเป็นน้ำตาลเปลือกไม้เข้มๆเลย แต่ว่ามันเก๋มาก น้ำส้มเห็นของจริงแล้วคือตังไงก็ต้องเอามาขาย คือมันแพ้ทางสีนี้มาก คือแบบ ผ้าสีนี้สีเข้มตัดกับลายปักสีชมพูขาว คือแบบมันสวยมาก ทำให้ลายปักดูเด่นมาก แล้วคืองานออกมาโดยรวมๆภาพรวมแล้วออกมาดูแพง ดูเก๋ ดูเท่ ดูดีมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบ เชียร์มากๆเลย ถ้าแต่แนะนำตรงๆ แนะนำกลางๆไว้ก่อนนะคะสำหรับคุณแม่ที่บอกว่าตัวเองเป็นคนผิวคล้ำนะคะ ก็คืออยากเออ ก็คือถ้าไม่ได้ชอบสีนี้อะไรขนาดนั้น ก็คือแนะนำให้หลีกเลี่ยงสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็รับสีฟ้าหรือสีเขียวนะคะ จะช่วยให้ผิวอะดูสว่างและสดใสกว่านะคะ สีนี้ใส่แล้วอาจจะดูมืดนะคะ ก็คือแนะนำกลางๆเนาะ แต่ถ้ายืนยันว่าชอบแล้วใจมันรักจริงนะคะ ยังไงใส่ก็สวยค่ะ เพราะเราจะมีความมั่นใจในการใส่นะคะ ก็คืออันนี้บอกตรงๆนะคะว่าเออถ้าผิวคล้ำหลีกเลี่ยงสีนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ถึงคล้ำมากนะ เป็นแบบเป็นแทนเป็นน้ำผึ้งขึ้นไปนะคะ ก็โอเคใส่สวยใส่ใส่สวยค่ะ ใส่แล้วคลาสสิกใส่แล้วดูดีค่ะ ใส่แล้วแบบดูดูแบบดูดูแบบดูมีอะไรดูแพงอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่ดาดดื่นอะพูดตรงๆคือแบบดูไม่แบบเออดูไม่ดูไม่เห็นบ่อยๆนะสีโทนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่นั่นแหละนะคะ แล้วทีนี้ก็แล้วแต่ชอบจริงๆแล้วแต่ชอบเลย ถ้าเราชอบสักอย่างยังไงเราก็ใส่สวยค่ะ เพราะเราจะมีความมั่นใจนะคะออกมานะคะสำหรับราคาตัวนี้นะคะคือเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะ รวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทางน้ำส้มขอบวกห้าสิบบาทนะคะ ก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบรุ่นนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ เป็นตัวเลขสามหลักนะคะ มีไซส์เดียวเป็น free size ค่ะ คือหน้าอก สี่สิบสี่ นะคะ ส่วนสะโพกคืออย่างที่บอกคือฟรีค่ะ เพราะว่ามันมีความบานออกนะคะ ก็คือถ้าคนมีหน้าท้องหน่อยๆใส่รุ่นนี้น่าจะชอบค่ะ ค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ ฝากสี ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ สีเปิดตัวแรกคือสีแดงนะคะ ต่อมาเป็นสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีเปลือกไม้ค่ะ สีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะ ชอบสีไหน F สีนั้นจัดไปค่ะ รุ่นนี้ confirm ว่างานเป๊ะงานเนี้ยบนะคะ คือสกรีนมาให้แล้วนะคะ เลือกมาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้คือ confirm ว่างานเป๊ะงานเนี้ยบลายปักคือแบบกำลังดีไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะคะ นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ